คู่หูญาตินักสืบ มีมี่กับบ๊อบบี้ วันนี้เสนอตอน ปริศนานาฬิกาทาวเวอร์ กลางหมู่บ้านหางกลม มีหอนาฬิกาเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ชาวบ้านทุกคนต่างใช้เสียงระฆังจากหอนาฬิกา เพื่อนับเวลา ทั้งตอนตื่นนอน ตอนออกไปทำงาน หรือแม้แต่ตอนกลับบ้าน แต่เช้าวันหนึ่ง เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นสูง แต่เข็มนาฬิกายังหยุดนิ่งที่เที่ยงคืน ชาวบ้านต่างพากันตกใจ เพราะนาฬิกาทาวเวอร์นี้ไม่เคยหยุดเดินมาก่อนเลย นี่มันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆ เสียงคุณป้ากระรอกพูดขึ้น บางทีอาจเป็นฝีมือผีที่เฝ้าหอนาฬิกาก็ได้ เสริมด้วยเสียงกระซิบของเด็กๆ และแน่นอน คดีนี้ตกมาที่คู่หูยอดนักสืบตัวจิ๋ว มีมี่ลูกแมวแสนฉลาด และบ๊อบบี้ลูกสุนัขหัวใจกล้าหาญ บ่ายวันนั้น ทั้งคู่เดินทางไปถึงหอนาฬิกาสูงใหญ่ เสียงลมหวิวหวิวพัดผ่านเสาไม้เก่าๆ บรรยากาศดูขลังและน่าขนลุก เข็มนาฬิกาหยุดตรงเที่ยงคืน หมายความว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นตอนกลางคืน มีมี่บันทึกลงสมุดเล่มเล็กของเธอ บ๊อบบี้กระดิกหูแล้วพูดขึ้น ฉันได้กลิ่น แปลกๆนะ เหมือนน้ำมันเครื่องผสมกับกลิ่นผลไม้แห้ง พวกเขาจึงปีนบันไดเวียนขึ้นไปตรวจสอบทีละขั้น บันไดส่งเสียงเอียดอาร์ตราวกับจะพังลงทุกเมื่อ เมื่อขึ้นไปถึงห้องกลไกด้านบน มีมี่ใช้ไฟฉายส่องไปทั่ว เกียร์เหล็กขนาดใหญ่ถูกคลุมไปด้วยฝุ่นหนา แต่กลับมีคราบน้ำมันใหม่ๆอยู่ที่ฟันเฟือง ทันใดนั้น แคร่ง เสียงเหล็กดังขึ้น พร้อมเงาวูบหนึ่งพุ่งผ่าน บ๊อบบี้เห่า ใครน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ ทั้งคู่รีบวิ่งตามขึ้นไปยังดาดฟ้า แต่เจอเพียงประตูไม้ที่เปิดแง้มไว้กับสายลม มีมี่สังเกตที่พื้น เห็นเศษถุงผลไม้อบแห้งตกอยู่ และมีรอยเท้าเล็กๆ เหยียบย่ำฝุ่นเป็นทางยาว นี่ไม่ใช่ฝีมือผีแน่ๆ เธอกล่าวด้วยสายตาเด็ดเดี่ยว บ๊อบบี้ดมกลิ่นต่อยทันที ใช่แล้ว กลิ่นแบบนี้ฉันจำได้ เป็นกลิ่นของเจ้าแพนด้าน้อยจิบจิบ วันรุ่งขึ้น มีมี่กับบ๊อบบี้ไปหาจิบจิบที่บ้าน ลูกแพนด้าน้อยก้มหน้าทันที อ่า คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เขาเล่าว่าคืนก่อนเขาแอบปีนขึ้นไปที่หอนาฬิกา เพื่อทดสอบเครื่องประดิษฐ์ใหม่ เครื่องช่วยหมุนฟันเฟือง แต่พอทดลองใส่เข้ากับกลไกใหญ่ ปรากฏว่ามันติดขัดจนทำให้ระบบทั้งหอหยุดทำงาน ฉันกลัวจะถูกดุเลยหนีออกมาซ่อนตัว จิบจิบสารภาพเสียงเบาๆ มีมี่ลูบหัวจิบจิบเบาๆ นักประดิษฐ์ทุกคนต้องเคยผิดพลาด ไม่เป็นไรหรอก แต่ครั้งหน้าต้องบอกผู้ใหญ่ก่อนนะ บ๊อบบี้ยิ้ม จริงสิ แล้วคราวนี้เราช่วยกันซ่อมดีกว่า ตลอดทั้งบ่าย มีมี่ บ๊อบบี้ และจิบจิบช่วยกันทำความสะอาดและปรับฟันเฟืองใหม่ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นแทนที่ความเงียบวังเวง เมื่อเข็มนาฬิกาเริ่มขยับอีกครั้ง เสียงระฆัง ตึ้ง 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 ก็ดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างออกมายืนเงยหน้ามองด้วยความดีใจ คืนนั้น ใต้แสงจันทร์คู่หูนักสืบนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ บ๊อบบี้พูดขึ้น ในที่สุดคดีก็ปิดด้วยดี มีมี่ตอบพลางเขียนบันทึก คดีที่ ยี่สิบ ปริศนานาฬิกาทาวเวอร์ ไม่ใช่ผี แต่คือความฝันของนักประดิษฐ์ตัวน้อย ทั้งคู่หันไปยิ้มให้กัน และมองหอนาฬิกาที่กลับมาส่องแสงงดงามอีกครั้ง ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ